สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลามาอุ่นใจใกล้หมอที่ MONEY CHANNEL กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่เก็บมาจากประสบการณ์ จากที่ทีมงานอุ่นใจใกล้หมอไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลสินแพทย์มาครับแล้วก็ได้ไปพบกับคุณหมอ ที่เป็นอายุรแพทย์ด้านประสาทวิทยา ของโรงพยาบาลสินแพทย์แล้วก็มีผู้ป่วยนะครับที่ มีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดสมองตีบแตกหรืออุดตัน หายจากตรงนั้นแล้วมาเจอสภาพอัมพฤกษ์อัมพาตครับ ท่านผู้ชมก็คงจะนึกภาพออกนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเพราะว่าผู้ป่วยที่เจอสภาพอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย ก็ จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้อวัยวะแขนขาที่อ่อนแรงไปในเรื่องของการกลืนอาหารอะไรต่ออะไรที่จะต้องเกิดการสำลัก แล้วก็การบำบัดรักษาก่อนหน้านี้ก็มีแต่ทานยากับทำกายภาพบำบัดแต่ทุกวันนี้ โรงพยาบาลสินแพทย์ได้นำเทคโนโลยีทางการแพทย์ อีกแบบหนึ่งมาใช้คือการใช้เครื่องกระตุ้นด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับตรงนี้ว่าการใช้เครื่องนี้ได้ประโยชน์ยังไงแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นไปดูก่อนครับว่า ผู้ป่วยนะครับมากับลูกสาวก็คุณลูกสาวนี่ก็ให้ความร่วมมือในการถ่ายทอดข้อมูลที่เกี่ยวกับคุณพ่อเป็นอันดับแรกก่อนเชิญไปฟังได้เลยครับ
รู้ว่าผิดปกติก็รีบส่งโรงพยาบาลแต่ตอนนั้นน่ะยังไม่แน่ใจว่าเป็นโรคอะไรอะค่ะ เป็นเส้นเลือดในสมองตีบอะค่ะ ก็ รอรับการสแกนสมองอะค่ะคือเพื่อบ่งชี้ให้แน่ชัดว่าเป็นจริงๆอะค่ะ ก็คือออกจากโรงพยาบาลนั้นแล้วก็มารับการรักษาที่สินแพทย์อะค่ะ ใช้เวลาประมาณเกือบ1 สัปดาห์อยู่ค่ะที่โรงพยาบาลเก่า ก็คุณหมอก็รีบมาสแกนสมองเลยอะค่ะทำการสแกนสมองแล้วก็พบแพทย์แล้วคุณหมอก็ ให้ยาค่ะ แล้วก็ส่งทำกายภาพคุณหมอบอกว่าเห็นเลยว่าเส้นเลือดสมองตีบอะค่ะคือเป็นตรงไหนจุดไหนที่ไปเลี้ยงไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้เกิดอาการเป็นอัมพฤกษ์อะค่ะ
ได้ฟังจากบุตรสาวของผู้ป่วยแล้วคราวนี้มาติดตามฟังจากคุณหมอสุกรีสมานไทย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาโรงพยาบาลสินแพทย์กันต่อไปเลยนะครับ
อันนี้เป็นเรียกเป็นคำของภาษาไทยดีกว่า เพราะว่าเราจะเรียกว่าอัมพฤกษ์คือ เป็นไม่ทั้งหมดคือยังพอขยับพอเคลื่อนไหวเองได้นิดหน่อย อย่างนี้เรียกว่าอัมพฤกษ์ถ้าบอกอัมพาตซีกซ้ายก็จะแปลว่าซีกซ้ายขยับไม่ได้เลย ถ้าของหลอดเลือดสมองเราจะเป็นแค่ซีกซ้ายหรือซีกขวาอัมพฤกษ์ก็ยังขยับเคลื่อนไหวได้บ้างอัมพาตคือเคลื่อนไหวไม่ได้เลยครึ่งซีกครับ คือกลุ่มเขาเรียกว่าสมองขาดเลือดไปเลี้ยงเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองอุดตันนะ กลุ่มนี้สาเหตุมาร่วมๆกันหลายๆอย่างครับโดยเริ่มตั้งแต่ความดันโลหิตสูงไขมันสูงภาวะอ้วนไม่ออกกำลังกายสูบบุหรี่และภาวะขาดสารอาหารบางอย่างหรือว่าจะเป็น เกี่ยวกับโรคกรรมพันธุ์ซึ่งเจอได้น้อยบางชนิดก็ยังเจอได้เหมือนกันนี่คือกลุ่มใหญ่กว่าและเจอเรื่อยๆและเป็นคนไข้ที่เดินเข้ามาหาเราที่คลินิกหรือว่าที่โรงพยาบาลกันทุกวัน
ได้ฟังจากคุณหมอสุกรีแล้วนะครับว่าอัมพาตซีกซ้ายซีกขวา มันจะมีผลต่ออวัยวะทางฝั่งตรงข้ามกันนั่นก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยนะครับต้องเข้ารับการบำบัดโดยการทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูแต่ว่าฟื้นฟูก็ ค่อนข้างจะเห็นผลช้าหรือว่าอาจจะ ไม่ค่อยเห็นผลได้ชัดเจนนักเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับตอนเบรกต่อไปเนี่ยจะได้ชมแล้วครับว่าการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ของโรงพยาบาลสินแพทย์เนี่ยมีส่วนช่วยฟื้นฟูสภาพให้กับผู้ป่วยได้ยังไงบ้างสักครู่เดียวครับ
อุ่นใจใกล้หมอฉบับเดือนกรกฎาคม มีเรื่องเด่นจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคไต มาเน้นให้เห็นพิษภัยจากโรคไตวายเรื้อรัง ที่จะแฝงตัวมากับโรคเบาหวาน และบั่นทอนการใช้ชีวิตของผู้ป่วยทุกวันเวลา ส่วนคอลัมน์ประจำได้หยิบยกกรณีผู้ป่วยต่างชาติเผชิญอาการเหนื่อยจัดโดยไม่รู้ต้นต่อ แต่โชคดีมาให้หมอไทยรักษาพ้นทรมานก่อนอาการจะทรุดหนัก อ่านได้สบายใจกับก้าวใหม่ของเทคโนโลยีทางการแพทย์ เพื่อกำจัดลิ่มเลือดตกค้างให้หัวใจ หมดปัญหาไม่ต้องผ่าตัด กระเทือนขนาดไหนเมื่อสสส.ถูกวิจารณ์ว่าเป็นกองทุนสามล้อถูกหวยติดตามได้จากความเห็นของคอลัมนิสต์ชื่อดัง ทั้งยังมีคอลัมน์ประจำมาสร้างความเพลิดเพลินเจริญใจ เมื่อได้เวลาไขปัญหาคาเตียงกับหมอปาน อุ่นใจใกล้หมอจัดส่งถึงมือท่านทุกเดือน โดยไม่ต้องเสียเวลาหาซื้อ แค่สมัครเป็นสมาชิกตามนี้ แล้วรออ่านอุ่นใจใกล้หมอได้เลย
มาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่2กันนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เขามีการคิดค้นจนกระทั่งสามารถ มั่นใจได้แล้วว่าจะนำมาใช้ประโยชน์ในการฟื้นฟูสภาพของผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเห็นผลติดตามได้จากคุณหมอสุกรีก่อนเลยครับ
โดยทั่วไปแล้วขึ้นกับ ขนาดความรุนแรงของการ สูญเสียของสมอง ถ้าเกิดว่าหย่อมขาดเลือดมีขนาดกว้างขวางมาก ก็บอกโดยตรงๆเลยว่าถ้าในสมัยก่อนไม่มีทางที่จะสามารถช่วยได้ให้กลับมาฟื้นคืนได้ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดเป็นหย่อมขาดเลือดเป็นขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ เซลล์สมองเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ สามารถช่วยซ่อมเซลล์ซ่อม เติม หรือว่า งอกใยประสาทเข้าไปช่วย การทำงานของเซลล์ที่สูญเสียไปได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดหย่อมขาดเลือดมันเล็ก สมองส่วนข้างๆ เซลล์สมองรอบๆ สามารถช่วย งอกใยประสาทเข้าไปชดเชย ซ่อมแซมการทำงานตรงนั้นแทนได้ กลไกนี้จริงๆแล้วมีในร่างกายของเราเอง แต่ อาจจะทำงานในระดับ น้อยๆ เท่านั้น เพราะว่ามันไม่มีทิศทาง ไม่มีใครบอกว่า จะต้องงอกไปยังไง จะต้องทำงานอะไรแทนนะครับ ในสมัยก่อนก็จะมีเพียงแค่ การฝึกกายภาพอย่างเดียวเป็นตัวบอกว่าฮะคุณต้องพยายามขยับแขนข้างนี้ขึ้นมานะ แต่เป็นการบอกโดยการไปฝึกแขนขาอย่างเดียวนะครับ ปัจจุบันนี้นอกจากการทำกายภาพแล้วมันยังมีอย่างอื่นช่วยกระตุ้น เช่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าช่วยกระตุ้นสมอง การใช้ศักไฟฟ้าช่วยกระตุ้นสมอง เป็นการทำร่วมมือกับกายภาพ ให้สมองของเรารู้ว่ามันควรจะซ่อมแซมควรจะฟื้นฟูไปในทางไหน เขาเรียก TMS Transcranial Magnetic Stimulation นะครับเป็นการใช้ศักของแม่เหล็กเข้าไปเหนี่ยวนำ เซลล์สมองให้มีการทำงานที่มากขึ้น และเราเริ่มเห็นความหวังเหมือนแสงแห่งความหวังที่ปลายทางสำหรับคนไข้ที่มีเรื่องอัมพฤกษ์เรื้อรังมา นอกจากการกระตุ้นในช่วงแรกๆ คู่กับการกายภาพ ในช่วง 12 สัปดาห์แรกที่ดีที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าเลยมาคนไข้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาเป็นปี เป็น 2 ปี เป็น 3 ปี การทำกายภาพร่วมกับการใช้ TMS เจ้าแม่เหล็กหรือไฟฟ้าช่วยกระตุ้นสมองเนี้ยก็ยังให้ผลที่ดีขึ้นกับคนไข้ได้อยู่เรื่อยๆ
ก็ ทำมาครั้งนี้ครั้งที่6อะค่ะแต่ว่าครั้งที่2นี่คือเห็นความ ชัดเจนว่าเขาพูดได้ชัดขึ้นแล้วก็ไม่สำลักอะค่ะเวลาทานอาหารหรือเวลาพูดบางทีก่อนนั้นเนี้ยจะสำลักน้ำลายเวลาพูดอะค่ะ ตอนนี้คือดีขึ้นไม่ค่อยสำลักอะค่ะ ทานอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็ขานี่ก็ ดีขึ้นค่ะเกร็งน้อยลงครั้งแรกที่มาก็คือเดินได้แต่ไม่ดีเท่านี้แล้วก็การกลืนการพูดก็จะไม่ชัดเท่านี้อะค่ะ ครั้งที่2นี่คือพูด ชัดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่สำลักอะค่ะ ไม่สำลักน้ำลายเวลาเขาพูดหรือว่าเวลาทานอาหารทานน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งที่5ครั้งที่6นี่ก็คือ ใช้ชีวิตประจำได้ดีขึ้น ก็คือ ทานข้าวได้เองอะไรได้เองติดกระดุมเสื้อได้ ใช้แขนข้างที่อ่อนแรงได้ดีขึ้นนะคะ ตอนแรกที่เป็นก็เหมือนหมดความหวังไปอะค่ะว่าน่าจะมากลับปกติไม่ได้อะค่ะ แต่พอมาทำเครื่องอันนี้แล้วรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นว่าน่าจะดีขึ้นนะคะน่าจะเกือบปกติ
ก็เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เรียกย่อๆครับจำง่ายๆ TMS ซึ่งย่อมาจาก Transcranial Magnetic Stimulus อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสินแพทย์นำมาช่วยในการฟื้นฟูบำบัดอาการภาวะแขนขาอ่อนแรงกลืนน้ำลายแล้วสำลักทานอาหารสำลัก ซึ่งเดิมเนี่ยผู้ป่วยอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยนะครับก็จะต้องมีวิธีการแก้ไข ด้วยการทานยา กับทำกายภาพบำบัด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์อีกส่วนหนึ่งที่จะ สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ แต่ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนเพียงใดก็ต้องขึ้นอยู่กับภาวะแวดล้อมหลายๆอย่าง ต้องลองขอข้อมูลเพิ่มเติมดูจากคุณหมอสุกรีที่โรงพยาบาลสินแพทย์ครับ เรายังมีเทคโนโลยีในเรื่องของการฟื้นฟูบำบัด ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะครับมาให้ชมอีกในตอนต่อไปโรงพยาบาลสินแพทย์ก็มีข้อมูลในเรื่องนี้วันนี้เสียดายเวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ